สวัสดีครับมาชมกับพบกับช่องบักบักโลนครับ ช่วงนี้ก็จะมีต้นมะขามจักหน่อยครับ มัดเข้าลวดไม้วัตถุดิบครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดติดตาม ในช่องน้อยๆนะครับ มัดเฮ็ดไปซะละครับ มาเบิ่งครับตัวนี้ครับ ดัดจังใดก็บ่ลงครับมันมันแข็ง มันแข็งกับปล่อยมันครับเอาจังซี่ละ นี่ก็ห้อยทดสองเทื่อแล้วครับ เทื่อที่สองก็ตอนตอนผมย้ายขึ้นดินครับ มาเบิ่งว่าผมจะตัดงาได้ออกไงครับ คันผู้ผู้ครูบาอาจารย์เพิ่นเบิ่งนั่นก็สิว่า มันมันมันจบแล้วตัวนี้ครับว่า <laughs> นี่ ผมจะเอาทางนี้ละเช็ดหน้าใหม่ครับ กิ่งหนึ่ง กิ่งสอง กิ่งนี้ผมตัดออกครับ อ่า หนึ่งสองสาม น่ะ มันก็ไปกิ่งหลังซะนะ ผมว่า นี่เรียกกิ่งหลังครับ กิ่งหลังนี่พี่ มึงน้องพี่ครับ นี่มีกิ่งหลังอยู่นี่ครับ อ๋อโทษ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 ครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันครับ ผมจะเข้าลวดเราบิดไปยังไงครับ กิ่งนี้อาจจะใหญ่ยักน้อยครับ ใหญ่กว่าหมู่กะสิ ผมว่าจะไปกิ่งหน้าบ่กิ่งใหญ่กิ่งหลัง อาจจะเป็นคู่ คู่สองก็ได้ครับ เป็นกิจกิจเป็นเป็นกิ่งรักเลย เอามาเบิ่งกันครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเขาเขาลวดก่อนครับ ว่าจะเป็นยังไง ครับ หลังจากผมเขาลวดแล้วครับ คือมันมืดใช่ปะ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟแป๊บหนึ่งครับ เอามาหันไปหอไซแล้วครับ บริกรไทย พอผู้เดียว นี่ผมได้ตัดแล้วครับ ตัดยอด เบรกยอดมันไว้ครับ ขออนุญาตหิวกระถางครับ ลวดจะเข้าขึ้นมาตั้งแต่ใต้ฮอดไปคือ ต้นบริดัดครับมันแข็ง สองปีกว่าแล้วนะครับต้น ผมไม่ต้องถามนะงามงามะขามทั้งแข็งทั้งเหนียว ก็บอกงานน้อยๆซ้ำนี่ก็ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็น้ำหนักห้าสิบกิโลก็สบายสบายครับงานซ้ำนี่ ผมเคยขึ้นมาแล้วครับ นี่เขาลวดถิ่มไว้ครับ ใบดัดอย่างไรโน้มลงให้เสือ นี่ นี่ อันนี้ก็ดัด จังสิละครับ เห็นบ่ กะสิ บ่ถูกต้องตามตำราปานใดตามจริงมันต้องทดใจตาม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 นี่ แต่ผมว่าไม้ฝึกหัดของสำหรับผมก็ คือจะได้ทำนี่แหละครับ มันมีแนวเบาต่อ <laughs> คือไว้หัดเขาลวดเขาเขากะเขาเข็น เอาง่ายคือต้นไม้เป็นคู่ครับตอนนี้ ต้นไม้เป็นคู่บาอาจารย์นะครับ แล้วก็ ผู้ ที่ผู้เป็นแนวทางก็คือ ทางในช่อง YouTube ครูบาอาจารย์หลายๆช่องเบิ่น เฮาก็เอามาเป็นแนวทางทางผุน นี่ต้นไม้เป็นครูบาอาจารย์ช่วงนี้ นี่ครูบาอาจารย์ดีๆ เอาดัดไปแนวใดมันหักดัดแนวนี้มันหัก ดัดแนวผุนมันหัก ค่อยว่ากันครับ แบบนี้ดัดได้บ่แบบนี้ดัดบ่ได้ ครับ มื้อนี้ไปได้ไผเข้ามาเบิ่งก็ขอขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เขามาติดตามเขามาเบิ่งเขามาชม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ต้นไม้ฝากต้นนี่ครับเป็นคลิปสั้นๆต้นนี้ พร้อม เข้าลวดอย่างเดียว เข้าลวดถิ่มไว้ให้มันเป็นทรงจักหน่อย สำหรับผู้เพิ่นหัดเฮ็ดพร้อมผมครับ อันนี้ก็อีกทรงหนึ่ง แบบดิบๆแต่ว่าคือทางงามใหญ่จักหน่อย ซ้ำซ้ำเอ่อตะเกียบ ค่อยมาตัดกันครับ พวกนี้ทั้งๆนี่ก็ตัดยอดไว้แล้วครับนี่ งาใหญ่ๆ ให้มันได้งางานี่ซ้ำงานี่ก็โอ้ยสุดยอดแล้วครับ พวกนี้ก็เบรกกันไว้ก่อนครับ ผมสิเล่นต้นซ้ำนี่แหละครับนี่กระถางแปดนิ้ว กระถางแปดนิ้วที่ผมว่าครับ นี่ก็ใบแปดบาท สำหรับผู้มีต้นทุนครับ แปดนิ้วแปดบาทนี่ครับ อืม วันนี้ก็ซ้ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ